การประกอบพิธีสักการะบวงสรวง
ตอนนี้ก็เริ่มโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับผม
ในพิธีพราหมณ์สักการะบูชาเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ ก่อนที่จะเริ่มอัญเชิญพระพุทธเมตตาขึ้นไปประดิษฐานนะครับผม
เทวาอารักษ์ที่พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาณวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีเก้าแปดเก้าในช่วงนี้ เสร็จสิ้นด้วยเวลาอันเป็นสิริมงคลเพียงเท่านี้นะครับ พิธีการบำเพ็ญมหากุศลต่อไปจะเป็นพิธี อัญเชิญพระพุทธเมตตาประดิษฐานภายในพระมหาเจดีย์ พุทธคยานะครับซึ่งจะได้ประกอบพิธี ภายใน องค์พระมหาเจดีย์พุทธคยาตามกำหนดนั้นจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกา ในขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ท่านโปรยก็ตอกดอกไม้แล้วด้านหน้านี้จากบันทึกภาพนะครับนะ พระเดชพระคุณผู้เป็นประธาน รวมทั้งท่านประธานฝ่ายฆราวาสคณะกรรมการ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ได้ บันทึกภาพด้านหน้า ด้านหน้านี้ได้ตามเหมาะสมตามอัธยาศัยนะครับตามอัธยาศัยท่านหันหน้า หันหน้าออกมาทางด้านนี้นะครับนะก็จะได้บันทึกภาพได้ตามอัธยาศัยนะครับตามอัธยาศัยครับ
คือองค์นี้นะครับผมที่ประดิษฐานตั้งแต่ข้างบน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
แถวหน้านี้มีแต่เทพธิดานะครับนะ
โดยรอบนะครับ
เทพธิดาน้อม พนมมือ พนมกรนี่นะครับเพื่อ เพื่อถวายการต้อนรับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์รวมทั้งคณะศรัทธา คณะเจ้าภาพผู้เป็นประธานในพิธีรวมทั้งคณะกรรมการ แขกแขกใหญ่นะครับก็จะได้ เดินทางเข้าสู่ภายในองค์พระมหาเจดีย์ ในช่วงเวลาต่อไปนะครับจะได้ประกอบพิธี
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับ
จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธเมตตาประดิษฐานภายในองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยา ตามลำดับต่อไป สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ครับเมื่อเริ่มประกอบพิธีภายในองค์พระมหาเจดีย์ ท่านประธานในพิธีคุณเอมอรศรีวัฒนประภารองประธานกรรมการ กลุ่ม King Power เป็นผู้แทนท่านผู้มีเกียรติสาธุชนคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหมด จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรนำบูชาพระรัตนตรัย
ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับผม
นำอาราธนาเบญจศีลประธานสงฆ์ให้ศีล
นี่คือกลุ่มบริษัท King Power นะครับผมก็สาธุสาธุ
เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกร กล่าวนำคำอาราธนาพระประดิษฐ์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
หลังจากนั้นคณะกรรมการ ผู้เป็นประธานในพิธีรวมทั้งคณะกรรมการก็จะได้บรรจุ
นี่ก็จะเป็นเหล่าบรรดานางฟ้านะครับ
บรรจุแผ่นสุวรรณมงคลหรือแผ่นทองใต้ ใต้ฐานองค์พระนะครับพระพุทธเมตตา
สาธุสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับ
ประกอบด้วย
โอกาสอย่างนี้หายากนะครับ
ท่านประธานรวมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับ
นี่ก็ทยอยเข้ามา
ครับก็จะได้ประกอบพิธีตามลำดับครับ